สำหรับวิธีการใช้งานนะคะรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้นะคะรุ่น Hannah 1000 วัตต์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการใช้งานจะมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับวิธีการสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้นะคะก็จะมีกุญแจอยู่2แบบค่ะเป็นแบบกุญแจธรรมดาแล้วตัวนี้เป็นแบบกุญแจรีโมทนะคะทั้ง2แบบก็จะมีกุญแจสำรองนะคะให้มาคู่กันค่ะ การสตาร์ทด้วยกุญแจ รีโมทนะคะก็ให้ลูกค้าทำการกดสายฟ้าตัวกลางเนี่ยค่ะ2ครั้งต่อเนื่องกันค่ะหน้าจอก็จะทำงานนะคะหากลูกค้าปิดการใช้งานนะคะปิดการสตาร์ทรถให้กดตัวนี้ค่ะกุญแจปลดล็อกด้านบน ค่ะ1ครั้งนะคะ หน้าจอก็จะปิดการใช้งานค่ะแล้วก็รถไฟฟ้าค่ะเขาก็จะมีตัวสัญญาณการขโมยด้วยก็คือตัวล็อก ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเปิดสัญญาณการขโมยค่ะหากลูกค้ากด1ครั้งค่ะแล้วมีคนสัมผัสรถโดนรถนะคะสัญญาณการขโมยก็จะร้องเตือนขึ้นมาค่ะปิดการสตาร์ทปิดสัญญาณการขโมยค่ะก็ให้กดตัวปลดล็อกเหมือนเดิมค่ะ ตัวปลดล็อกจะทำหน้าที่2อย่างนะคะก็คือปิดการสตาร์ทรถแล้วก็ปิดสัญญาณการขโมยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการใช้งานด้วยกุญแจค่ะ ตัวกุญแจก็เปิดสวิตช์ขวามือนะคะ1ครั้งหน้าจอก็จะขึ้น เป็นตัว P แบบนี้นะคะตัว P ก็คือจะเป็นระบบ safety นะคะ ก่อนออกตัวค่ะให้ลูกค้าทำการกดตัว P ตัวนี้ ตัว P ก็จะเปรียบเสมือนเหมือนเป็นเบรกมือเหมือนรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องกดตัว P ก่อนเสมอนะคะก่อนออกตัวก็จะมีระดับเกียร์ค่ะอยู่ด้านขวามือนะคะก็จะมีเกียร์1เกียร์2เกียร์3ค่ะ ก็แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะคะว่าจะใช้ความเร็วเท่าไหร่แต่ก็แนะนำมาค่ะให้ลูกค้าก่อนออกตัวค่ะให้ไล่ระดับเกียร์การใช้งานนะคะตั้งแต่เกียร์1ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเกียร์1เกียร์2แล้วก็ตัวนี้ค่ะ S Speed เขาก็จะมี S Speed ให้ด้วยค่ะแต่ว่า S Speed เนี่ยจะใช้ในช่วงของเวลาเร่งแซงค่ะจะอยู่ได้ประมาณ15วินาทีแล้วก็จะกลับมาที่เกียร์ปัจจุบัน อย่างเช่นถ้าลูกค้าจะ แซงก็กด S Speed แล้วเขาจะอยู่ได้ประมาณ15วินาทีค่ะแล้วก็จะกลับมาที่เกียร์ปัจจุบันถ้าอยู่ที่เกียร์2มันก็จะกลับมาที่เกียร์2เหมือนเดิมค่ะ ก็ ในการเปิดไฟนะคะช่วงเวลากลางคืนนะคะเขาจะเหมือนไฟรถยนต์นะคะลูกค้าจะต้องทำการเปิดปิดตรงนี้ก่อนนะคะตัวกลางเนี่ยคือไฟหรี่ ส่วนซ้ายมือสุดอะค่ะตัวนี้คือการเปิดไฟนะคะนี่เปิดไฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะคะให้ลูกค้าปรับระดับได้ตาม ต้องการนะคะแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวา ไฟเลี้ยวจะไม่มีเสียงนะคะ ค่ะแล้วก็จะเป็นแต่กับ S Speed ก็จะอยู่ข้างกันค่ะ ค่ะในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นตัวเสียบสาย USB ค่ะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเดโก้นะคะก็จะมีตัวเสียบสาย USB ด้วย ก็เนี่ยค่ะ เสียบ ก็สามารถใช้งานได้ ค่ะเวลาที่ลูกค้าแบตหมดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้ตัว สาย USB ได้ค่ะแล้วก็ตัวระดับปรับตัวนี้รุ่น Hannah จะสามารถปรับระดับเกียร์ได้นะคะอยู่ที่ความชอบของลูกค้าเลยค่ะเกียร์1เกียร์2ความลึกของเบรกอะไรเงี้ยค่ะ สามารถปรับได้ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะคะ ค่ะ สำหรับการล็อกคอรถนะคะก็ ง่ายๆเลยค่ะให้ลูกค้านะคะ กดตัวกุญแจเนี่ยค่ะกดลงไปแล้วก็บิดเอียงซ้ายนิดนึงค่ะ นะคะก็สามารถล็อกคอรถได้แล้ว ค่ะวิธีคลายก็ กดค่ะแล้วก็ บิดมาด้านขวามือ แล้วก็ในส่วนของการเปิดเบาะค่ะเปิดเบาะเนี่ยซ้ายเหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องกดลงไปนะคะแค่บิดมาปุ๊บซ้ายมือก็เปิดเบาะได้แล้วค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้ค่ะ ในนี้นะคะก็จะเป็นยูบ็อกด้านใน แล้วก็ตัวนี้ค่ะอันนี้จะเป็นตัวเบรกเกอร์ค่ะเบรกเกอร์เนี่ยจะทำงานลูกค้าจะสามารถใช้ในขณะที่ลูกค้าถอดแบตล้างรถหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับระบบรถอย่างเช่นสายไฟหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ลูกค้าทำการปิดเบรกเกอร์ก่อนแต่ถ้าเกิดลูกค้าชาร์จแบตไม่ให้ปิดเบรกเกอร์นะคะเพราะว่าแบตมันจะชาร์จไม่เข้าเวลาชาร์จแบตเราต้องเปิดเบรกเกอร์ไว้ตลอดแต่ว่าไม่ต้องเปิดหน้าจอนะคะ สามารถชาร์จแบตโดยการปิดหน้าจอได้แต่ว่าต้องเปิดเบรกเกอร์ ค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการชาร์จแบตกันค่ะการชาร์จแบตก็สามารถใช้ปลั๊กสามตาหรือว่าปลั๊กไฟบ้านธรรมดาได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสายชาร์จแบตนะคะอันนี้จะเป็นสายชาร์จแบตรุ่นใหม่ของเดโก้นะคะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบยาวๆแบบนี้ ก็เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือตัวชาร์จแบตนะคะกดเข้าไปแล้วก็เปิดฝา เสียบสาย แล้วก็สามารถเสียบกับสามตา ฝั่งนี้ก็เสียบเข้ากับสามตา แล้วก็เปิดสวิตช์ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสถานะไฟอยู่ถ้าสีแดงเนี่ยก็คือกำลังชาร์จแบตอยู่แต่ถ้าเกิดขึ้นสีเขียวแสดงว่าแบตเต็มแล้วรุ่นนี้นะคะจะใช้เวลาชาร์จแบตไม่เกิน4ชั่วโมงนะคะสูงสุดในการชาร์จแบต แล้วก็ถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่สายชาร์จตัวนี้นะคะให้ลูกค้าวางไว้กับพื้นนะคะเวลาชาร์จแบตเพราะว่าตัวชาร์จแบตรุ่นนี้ก็จะ มีความร้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดวางไว้ตรงที่พักเท้ากลัวว่ามันแบบอาจจะทำให้ละลายได้หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ วางไว้ที่พื้นด้านล่าง โอเคค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นออปชันเสริมนะคะของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้รุ่น Hannah นะคะ ปี 2023 นะคะ รุ่นนี้จะสามารถล็อกความเร็วได้ แล้วก็มีระบบ ถอยหลังนะคะ ระบบช่วยถอยหลัง ก็ในส่วนของการล็อกความเร็วค่ะ ถ้าลูกค้าขี่ทางยาวแล้วแบบเรารู้สึกว่าเราเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถกดล็อกความเร็วได้สมมติความเร็วสัก 40 39 40 เนี่ยค่ะ ก็กดไปที่ตัว P 1 ครั้ง นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ ตัวล็อกความเร็ว ค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าเบรก หรือกดตัว P อีกครั้ง ตัวนี้เขาก็จะกลับมาที่สถานะเดิมนะคะ ก็บิดออกตัวได้เลย แล้วก็ ในส่วนของการถอยหลัง ถอยหลังก็จะกดตัว P เหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นการกดตัว P ค้าง แล้วก็จะบิดถอยหลัง สถานะหน้าจอก็จะขึ้นเป็นตัว R ค่ะ R คือถอยหลัง
สามล้อเท่านั้น
ค่ะ แล้วก็ ในส่วนของการสตาร์ทรถ อันนี้เขาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ขาตั้ง อย่างถ้าเกิดหน้าจอขึ้น00อยู่นะคะแล้วลูกค้าเอาขาตั้งลง
มันต้องถอด
สถานะหน้าจอก็จะขึ้นเป็นตัว P อัตโนมัติ
หมดเปลือก
แต่ว่าถ้าลูกค้าสตาร์ทรถแล้วไม่เอาขาตั้งขึ้น กดตัว P ยังไงตัวนี้ก็จะไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นระบบ safety ในเรื่องของขาตั้ง ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้รุ่น Hannah นะคะ
มันก็ต้องถอด